ไปดูที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างค่ะในเรื่องการปักดำนาแปลงสาธิตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะได้นำคณะดำนาแปลงนาสาธิตค่ะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาค่ะ ที่อาคารหอประชุมอเนกประสงค์ค่ะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาหรือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เก้าศูนย์แปด ค่ะบ้านวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานดำนาปลูกข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอบ้านดุงค่ะร่วมกิจกรรมลงแขกดำนาปลูกข้าวเพื่อสืบสานและรักษากิจกรรมการดำนาปลูกข้าวค่ะของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เก้าศูนย์แปด บูรณาการความร่วมมือระหว่างศูนย์การเรียนรู้หน่วยงานราชการค่ะภาคเอกชนและก็ชุมชนที่จะเตรียมความพร้อมสู่การจัดงานเอาแหงจับเคียวเกี่ยวข้าวครั้งที่สองค่ะที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะที่ศูนย์แห่งนี้นะคะอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาค่ะจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะมีเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่สองงานด้วยกันปัจจุบันก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชนค่ะโดยมีแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นพื้นฐานนะคะแล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ด้วยส่งเสริมให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนค่ะก็ตามหลักของแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนนะคะ อืมเป็นส่วนการเรียนรู้นะน้องๆหนูๆอย่างน้องๆอนุบาลคุณพ่อคุณแม่อยากจะปลูกฝังให้น้องอนุบาลเนี่ยได้รู้จักจุดเริ่มต้นของข้าวกว่าจะได้ข้าวเม็ดนึงเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างก็พาไปเรียนรู้ที่ศูนย์แห่งนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม อ่าเห็นในภาพเลยค่ะก็เป็นน้องๆนักเรียนค่ะที่มา
ค่ะ อื ม
ฝึกการนะว่ามีการ
ค่ะ
ดำนายังไง อ่า
เดี๋ยว